นะครับผม กับลูกหลานทีมงานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ตลอดทั้งคณะท่านเจ้าภาพนะครับผม ที่ได้ว่าจ้างลูกหลานมาเป็นมหรสพหาคุณแม่ แม่ปึ้มนะครับผม แม่ปึ้มสากุลนะครับผม ขอกล่าวปวารณาถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสะก่อนนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระธาตุพนม ตลอดทั้งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดชัยภูมิ พ่อพญาแล เจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ณ อาณาบริเวณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พระภูมิเจ้าที่ มื้อนี้ลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ร่วมกับคณะท่านเจ้าภาพ และคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่มาร่วมงานอุทิศส่วนกุศลหาคุณแม่ปึ้มนะครับผม สากุลในครั้งนี้ ขอให้ผลานิสงส์ผลบุญส่งให้คุณแม่ไปถึงสรวงสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อพี่น้อง ประนมกรกราบก้ม ทูลแทบพระไตรลักษณ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลงมาซอยสู่บุญคำ และจังว่ามาบัดนี้ ผมขอวอนวานเดินเตือนเป็นเสียงยาวๆ ขออยากเอิ้นเชิญดวงวิญญาณ คุณแม่ปึ้มสากุล ผู้ได้ลาโลกแล้วไร้ร่างว่าห่างหนีแม่เอ๋ย บุญกุศลในครั้งนี้เจ้าภาพใหญ่ผู้ใจถึง สารทุนปัจจัยได้แต่งทานในคืนนี้ บารมีกุศลสร้าง กินทานหายไปฮอดแม่เด้อ ญาติพี่น้องร่วมบ้าน ได้มาร่วมร่วมงาน ทั้งญาติพี่น้องเอาใจใส่ได้ไปหา จ้างหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์มาเสพงานในคืนนี้ ย้อนความดีของเจ้า คิดถึงคราวเจ้ายังอยู่ เด้นอดวงวิญญาณคุณแม่ปึ้มสากุล ตั้งแต่ยังอยู่พี้บ่มีขี้ตะหนีเหนียว แม่เอ๋ย นับแต่เลี้ยงพี่น้องถวายพระเป็นกุศล เทศนาวาทีทอดทานเหลือล้น บุญกุศลเต็มเป่ง มาเอาเด้อแก้วอีแม่ และไปแก้กรรมนั้น หันมาแก้กรรมนี้ คือสิง่ายว่ายากมา เห็นบ่น้อแม่ป้า เห็นบ่เด้คุณตา แม่นเล่ามาแล้วไป พวกพี่น้องทั้งหลาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย มาคือคิดฮอดเจ้า มาเอาตอนส่วนบุญแม่เอ๋ย หรือเจ้าพลันอยู่พุ้นนำหมู่เทวา เทวดาเมืองบน เบื่อคนภายใต้ บอกแน่เด้อ บอกคุณแม่ปึ้มสากุลแน่เด้อ แม่นเจ้าเนาเมนฟ้า ดุสิตาฟ้าย้อนย้อน ได้ยินคำแอวอ่อนวอนเอิ้นให้ต่าวมา เดี๋ยวนี้น้อพวกพ่อลุงแม่ป้า พ่อหมอลำรัตนศิลป์อินตา เชิญเจ้ามาด่วน มาเอามวลเครื่องต้อนกุศลสร้างแต่งทาน คุณแม่ปึ้มสากุลเอ๋ย วิญญาณมาฮอดไฮ่ อย่าไปส้นอยู่ป่าคา วิญญาณมาฮอดนา อย่าไปส้นอยู่ป่าเขา มาฮอดเขาสันเนิง อย่าไปเพลินอยู่ถ้ำเถื่อน มาฮอดเฮือนนกเหือ อย่าไปส้นอยู่ป่าหนาเด้อแม่เด้อ ให้แม่มากินข้าวลูกหลานแต่งสรรหา สัปปนานามีมากมายจัดไว้ น้ำใสเย็นเต็มแก้ว ข้าวเต็มพาปลาเต็มถาด หวานและคาวแต่งต้อนเตรียมตั้งคู่สู่แนว มีทั้งเงินคำแก้วไปใช้จ่ายเมืองบนเด้อแม่เด้อ ขี่รถยนต์เฮือบิน เวินไปเมืองฟ้า อย่าได้คาขัดข้องเงินทองลูกเป็นห่วง ทานเท่าใดใจบ่เอื้อนคิดนำเจ้าผู้สุวรรณ บัดนี้ดวงวิญญาณกะสิมาถึงแล้ว แถวคนฟังผู้ร้องนั่ง เอากุศลนำกัน ฟังหมอลำรัตนศิลป์อินตา จนสอดแจ้งเอาบุญแล้ว จะโง่โค้งสู่สวรรค์เด้อแม่เด้อ เด้อแม่เด้อ สาธุ ขอให้ผลานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ ส่งดวงวิญญาณของแม่เบิ่งหมอลำเรียบร้อยแล้วให้ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เด้อ แม่ปึ้มนะครับผม สากุล ให้ลูกหลานผู้อยู่เบื้องหลังตลอดทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกๆ ท่าน ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไปไสมาไสให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านทุกๆ ท่านทุกๆ คนเด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุเอาพี่น้องครับ จากพระเอกหนึ่งสุรชาตินะครับ รำส่งวิญญาณให้กับคุณแม่ปึ้มสากุลนะครับ หากว่ามีพลุมีตะไลนะครับ จุดได้เลยเด้อ